5 4 2 และ 1 ค่ะ และนี่คือการเปิดมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพ Road show 2024 ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกับ Wat Cafe ในงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพ 2024 นะคะ จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ ที่นี่นะคะเซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะสำหรับงานนี้มีตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้เลยมากกว่า 40 แบรนด์แฟรนไชส์เจ้าดังนะคะ และ Wat Cafe ของเรานะคะอยู่ที่บูธ A03 เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปรวมบรรยากาศนะคะในงานให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ตามครูฝนมาเลยค่ะ
แล้วจุดเด่นของแบรนด์เราเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงคะ
ค่ะ ของเราก็คือจะเป็นกาแฟโบราณนะคะคั่วบดเองเป็นสูตรพิเศษของวัดคาเฟ่
พิเศษก็คือตัวเม็ดกาแฟ
ใช่ค่ะ ตัวสูตรของกาแฟที่ขายดีจะเป็นชาไทยชาเขียวกลิ่นจะหอมเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญที่ลูกค้าชอบมากก็คือถุงกระดาษนะคะเก็บความเย็น
อ๋อเป็นเจ้าตำรับกาแฟถุงกระดาษเลย
ใช่ค่ะ ชุดที่ขายดีเลยก็คือเซต 35,900ค่ะ
ค่ะ
ได้ของทุกอย่างครบแล้วก็เราไปสอนให้ฟรีถึงที่แบบจับมือชงแต่งร้านให้จัดร้านให้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือหมายถึงว่าก็ต้องสอนจนกว่าคุณจะชงเป็น
ใช่ค่ะภายใน1 วัน
สอนจนกว่าจะชงอร่อยอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ มีคู่มือให้มีคลิปวิดีโอสอนชงให้อย่างละเอียดดูทบทวนได้ตลอด
ไม่ยากไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ ลงทุนน้อยแล้วก็ที่สำคัญค่ะกำไรก็คือ 50%
โอ้
ค่ะ
ต้อนรับวัดคาเฟ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะให้แนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำแบรนด์แฟรนไชส์วัดคาเฟ่นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ของเรานะคะเป็นแบรนด์แฟรนไชส์วัดคาเฟ่กาแฟโบราณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ในส่วนของคุณวิวัฒน์ใบบัวเจ้าของแบรนด์วันนี้ไม่ได้มานะคะ เมื่อวานมาเยี่ยมชมไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนครูฝนเองนะคะก็ เป็นครูสอนชงด้วยนะคะ วันนี้ก็มาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาสำหรับคนที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟโบราณแบบถุงกระดาษค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเห็นอยู่แล้วเนาะมีหิ้วไปหิ้วมาอยู่ในเซ็นทรัลของเราด้วยนะคะนั่นคือวันนี้เนี่ยเขามีจำหน่ายกันด้วยที่บูธอย่างถ้าเป็นถุงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีจุดเด่นแล้วก็มีจุดแข็งอะไรกับธุรกิจที่เป็นกาแฟใส่ถุงกระดาษแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกาแฟถุงกระดาษของเรานะคะก็คือเป็นถุงกระดาษที่สามารถเก็บความเย็นได้นาน 4-5 ชั่วโมงนะคะก็คือถือได้ว่าซื้อ 1 ถุงนะคะ 35 บาทใหญ่ๆแบบนี้กินได้ทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่ารูปแบบแก้วก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีรูปแบบถุงกระดาษด้วยแก้วด้วยมีตั้งแต่ไซส์ S นะคะราคา 25 บาทนะคะราคา 30 บาทแล้วก็ถุงใหญ่ๆแบบนี้ 35 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่านะคะกาแฟโบราณของวัดคาเฟ่นะคะเป็นกาแฟสูตรพิเศษนะคะเรามีสูตรคั่วบดของเราเองนะคะซึ่งติดใจลูกค้ามากๆนะคะสำหรับลูกค้าในเซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะต้องบอกว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบมากๆกับกาแฟโบราณของวัดคาเฟ่นะคะแล้วเราก็มีชาไทยนะคะที่ขายดีมากๆเช่นกันจะเป็นกลิ่นชาที่หอมนะคะสไตล์ของชาเหนือนะคะ
ค่ะ วันนี้ Wat Cafe มาเยือนถึงเซ็นทรัลนครสวรรค์แห่งนี้จะต้องมีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้แน่ๆ
ค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษภายในงานวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะก็คือ สั่งจองแฟรนไชส์วันนี้รับส่วนลดนะคะ 2,000 บาทไปเลยนะคะ
รับส่วนลดนะคะไปให้คุณเลย 2,000 บาทด้วย
ใช่ค่ะของเรามีบริการสอนฟรีถึงที่นะคะดูแลแบบจับมือชงนะที่สำคัญวัดคาเฟ่เน้นมากเรื่องการโปรโมทโฆษณาทางช่องทางโซเชียลต่าง
นอกจากนี้ค่ะบางท่านอาจจะมีความกังวลในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ชงไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องปรุงต่างๆน้ำตาลเอยนมเอยหรือว่าแม้กระทั่งส่วนผสมหลักที่เป็นชาหรือว่ากาแฟค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับวัดคาเฟ่นะคะเรามีการควบคุมในส่วนของวัตถุดิบต่างๆให้ทั้งหมดค่ะคือวัตถุดิบที่ออกจากทางศูนย์ใหญ่ของแฟรนไชส์เนี่ยก็คือมาตรฐานอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องสูตรการชงไม่ต้องกลัวว่าชงไม่เป็นชงไม่ได้นะคะทุกคนชงไม่ว่าใครชงรสชาติจะเหมือนกันหมดค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการตวงน้ำตาลตวงนมทุกอย่างนะคะก็คือเราจะมีการตวงให้แบบเป๊ะๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะและช่วงท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ฝากอะไรค่ะกับผู้ที่ ผ่านมาแล้วก็ได้ยินเสียงนี้นะคะแล้วสนใจค่ะในแบรนด์ของ Wat Cafe นิดนึงค่ะ
อยากมีอาชีพที่ลงทุนไม่เยอะนะคะทำง่ายนะคะทำเลก็ตามบ้านก็ได้จะเช่าตามตลาดก็ได้นะคะก็ถือได้ว่าเป็น
ค่ะ โอ้
ธุรกิจที่กำไรดีนะคะยั่งยืนและที่สำคัญนะคะเรามีการดูแลสาขาอย่างต่อเนื่องนะคะมีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโปรโมตต่างๆให้ครบเลยค่ะ